Extreme ผมเล่นไปตั้งสามแมตช์อะกว่าจะเจอ Extreme มา <laughs> โคตรนานเลย ไปวันทุกคน แมตช์นี้ผมจะตั้งใจละ เฮ้ย ดูรูปโปรไฟล์สิ โคตรตึง มาแมตช์นี้ผมจะไม่พูดนะทุกคน ผมจะพยายามเล่นแบบนิ่งๆ ทุกคนก็ดูเอาเลย
Impressive pace. Keep it up.
โอ้ชีรอน เจอกันอีกแล้วไอ้น้องชาย
Stay focused and victory will be ours.
โค้งนี้สวยครับ
You're the fastest. Unrun.
ดีโค้งนี้ดี
Your speed is out of this world.
ดีอีกโค้งหนึ่งครับ ถือว่าสวยครับวู้ฮู้ ผมขึ้นพันแปดได้แล้วทุกคน เอาว่า เราตบชีรอนให้ทุกคนได้ดูด้วย พร้อมกับขึ้นพันแปด เป็นอันสำเร็จ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากให้เอ่อฝากให้กำลังใจผมกันด้วยนะ ตอนนี้เราตบชีรอนด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็ตบชีรอนสอง อี ซี ยู ด้วยครับ